จะเอาแต่มรดกอย่างเดียวแล้วหนี้สินล่ะไม่มาใช้หนี้ด้วยกันหรือนะครับคำถามนี้เยอะมากกองมรดกเนี่ยมันมีทั้งทรัพย์สินและหนี้สินนะครับ ใครก็ตามที่มีสิทธิ์รับมรดกเนี่ยก็วิ่งไปตามมาตราหนึ่งหกสองเก้านั่นแหละครับนะเรียงลำดับไปถ้ามีทายาท ลำดับที่หนึ่งอยู่ครบถ้วน นะลำดับที่ถัดลงไปก็ถูกตัดสิทธิ์หมดแต่ลำดับที่สองก็คือคุณพ่อคุณแม่ของเจ้ามรดก แล้วก็ที่ไม่อยู่ในมาตราหนึ่งหกสองเก้าเนี่ยผู้ที่มีสิทธิ์รับมรดก ใน อีกท่านหนึ่งก็คือภรรยาหรือคู่สมรสก็ใช้คำว่าคู่สมรสก็แล้วกันนะครับเพราะว่ารวมถึงการจดทะเบียนเท่าเทียมด้วยนะครับก็มีสิทธิ์รับมรดกครับก็มีลูกมี คุณพ่อคุณแม่นะครับมีคู่สมรสที่จดทะเบียนกันนะครับเนี่ยก็สามคนเนี่ยมีสิทธิ์รับมรดกหมด เมื่อมีสิทธิ์รับมรดกก็ต้องรับไปทั้งทรัพย์สินและหนี้สินภาระหน้าที่นะครับเว้นแต่เป็นการเฉพาะตัวที่เขาทำเอง ต้องทำเองเท่านั้นอันนี้ไม่ต้องไปรับผิดเพราะว่าเมื่อความสามารถมันจบเฉพาะคนที่เป็นคนที่เสียชีวิตก็จบลงตรงนั้นแต่บรรดาทรัพย์สินที่จับต้องได้เนี่ยนะที่เป็นมรดกเนี่ยนะครับ เอออันเนี้ยก็ตกแก่ทายาทแล้วหนี้สินที่มีก็ตกแก่ทายาทครับเนี่ยมาช่วยใช้หนี้แน่นอนครับใครที่มีสิทธิ์รับมรดกมันก็ต้องรับไปทั้งมรดกเขาแล้วก็หนี้สินของเขานะครับไม่ใช่ว่ารับไปเฉพาะเอ้ยฉันเอาแต่มรดกฉันเอาแต่เงินด้วยนะหนี้ฉันไม่รับมันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเจ้าหนี้เขาอ่ะบอกว่าเออใครที่เป็นทายาทมีสิทธิ์รับมรดกก็ต้องไปเรียกเอากับคนนั้นน่ะให้มารับผิดชอบต่อเจ้าหนี้นะครับเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปเรียกให้กับถ้ามีผู้จัดการมรดกเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปเรียกให้ผู้จัดการมรดกมารับผิดชอบในหนี้ของของเจ้าหนี้ก่อนนะครับส่วนถ้าไม่มีผู้จัดการมรดกใครล่ะเป็นทายาทเขาเขาก็ต้องไปดูครับมีลูกไหมมีพ่อไหมมีภรรยาไหมเขาก็ไปเรียกให้ต้องมารับผิดในการชำระหนี้แทนกับผู้ตายก่อนนะครับแต่คราวนี้มันมีกฎหมายยกเว้นไว้ว่าถ้าหากว่ามีภาระหนี้เนี่ยเจ้ามรดกมีภาระหนี้เนี่ยนะครับทายาทผู้มีสิทธิ์รับมรดกเนี่ยนะครับไม่ต้องไปรับผิดเป็นการเฉพาะตัวไม่ต้องไปรับผิดเกินทรัพย์มรดกที่ตัวเองได้รับมีเงินแค่ห้าแสนเป็นมรดกเนี่ยนะลูกเนี่ยต้องรับผิดต่อเจ้าหนี้ซึ่งเป็นบุคคลภายนอกที่เรียกร้องภายในกำหนดอายุความนะ ไม่เกินห้าแสนครับก็เต็มที่ก็คือห้าแสนรับมาห้าแสนน่ะก็รับผิดชอบเท่ากับห้าแสนแค่นั้นเองไม่ต้องไปรับเกินห้าแสนไปถึงล้านนะฮะส่วนที่เหลือเนี่ยก็เป็นเรื่องของเจ้าหนี้สิครับนะก็ถือว่าทายาทไม่ต้องไปรับผิดเป็นส่วนตัวอย่างเงี้ยกฎหมายเขาเขียนไว้อย่างนี้ครับเนี่ยรับไปทั้งสิทธิและหน้าที่ครับภาระหนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะรับแต่ชอบนะผิดไม่เอาเอาแต่ชอบไม่มีครับ